สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับ KGG รีวิวอีกครั้งนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเมาส์ตัวหนึ่งนะครับ เป็นของ OKER ชื่อรุ่นว่า G105 นะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์ macro นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสเปคหน้ากล่องกันก่อนนะครับ ครับที่หน้ากล่องนะครับก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าเขาเขียนว่าเป็น Gaming Mouse Macro นะครับ ก็คือ สามารถไปดาวน์โหลดโปรแกรม Support Windows นะครับ ได้ที่ www.cloudthai.com นะครับผม ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชัน DPI เนี่ยสูงถึง 4,000 DPI นะครับผม รูปร่างกล่องก็ดูล้ำทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันบ้าง ส่วนสำคัญก็คือมีไฟนะครับสีสีนะครับ เป็นแบบrespiration lamp ครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคหลังกล่องนะครับ นี่หลังกล่องก็จะ บอกถึงคุณสมบัติต่างๆนะครับของเมาส์นะครับผมก็จะคร่าวๆประมาณนี้ มาดูทางด้านของ เทคนิคสเปคนะครับ ก็บอกว่า มี 5 ปุ่มการทำงานนะครับ บวกกับ 1 ปุ่ม DPI ครับผม ถ่วงน้ำหนักไว้ 20 กรัมนะครับ Typical Speed ก็คือ 60 นิ้วต่อ sec นะครับ การันตีการกดปุ่มไว้ที่ 8 ล้านครั้งนะครับผม อัตราการส่งกลับ ของ USB นะครับก็คือ 500 เฮิรตซ์ครับผม ตรงนี้บอกว่ามีไฟสีสี สีแดง สีฟ้านะครับ สีเขียว แล้วก็สีขาวนะครับ จำนวน DPI ก็คือมี 4 ระดับนะครับ มี 1,000 2,000 3,000 4,000 นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวของเจ้า G105 กันนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเมาส์นะครับผม สัมผัสแรกที่ผมจับเมาส์ตัวนี้นะครับ มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างหนักนะครับ จับได้ถนัดมือดีนะครับผม เป็นเมาส์ทรงมือขวานะครับ ด้านข้างก็ จะเป็นแบบซี่ๆนะครับ เวลาเอานิ้วโป้งไปจับเนี่ยจะรู้สึกว่า มันจะดูดดูดนิ้วนิดนึงนะครับ มันทำให้ จับง่ายขึ้น จับถนัดมือมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ ตัวเมาส์ก็จะมี 5 ปุ่ม ด้วยกัน ก็คลิกซ้าย คลิกขวานะครับ mid click นะครับ แล้วก็ forward backward แล้วก็มีปุ่ม DPI นะครับ เวลากดปุ่ม DPI เนี่ย ตัวสีไฟก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ แบบนี้ มี 4 ระดับด้วยกัน ก็คือมีไฟ4สีครับผม สาย เป็นสายถักนะครับ เป็นสายถัก ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผม ตัวพอร์ต USB นะครับ เป็นแบบGold Plate ก็คือหัวสีทองครับผม มี ตัวกรองสัญญาณนะครับ เป็นแบบหัวกะโหลกไขว้เท่ทีเดียวนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ โปรแกรมมาโครนะครับผมวิธีการเซต นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโปรแกรมมาโครนะครับ รูปร่างของไอคอนโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ เวลาเราดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ย หน้าต่างมันจะยังไม่ขึ้นมานะครับ ตัวหน้าต่างโปรแกรมเนี่ยมันจะอยู่ที่ด้านขวามือนะครับ ขวาล่าง นะครับ มันจะเป็นรูปเดียวกัน เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ทีนี้ จะมีหน้าต่างของโปรแกรมมาโครนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับผมรูปร่างหน้าตาของโปรแกรมก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ในส่วนของหน้าต่างโปรแกรมนะครับ ก็ ที่อย่างที่เราเห็นนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ส่วนหลักก็คือ Main Control นะครับ กับ Advanced Setting ในหน้าของ Main Control เนี่ย เราจะเห็นว่า มีปุ่ม 6 ปุ่มนะครับ แต่ว่าในนี้ บอกว่ามี 7 ปุ่ม นะครับ ก็คือตัวเมาส์ของเราเนี่ยมีแค่ 6 ปุ่มนะครับผมไม่ใช่ 7 ปุ่มนะครับ เขาใช้ โปรแกรมตัวเดียวกันกับเมาส์ตัวที่เราเห็นในหน้าซอฟต์แวร์นะครับ แต่ว่าตัวเมาส์ของเราเนี่ยมีแค่ 6 ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มที่ 7 ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม เรามาดูในส่วนของ ปุ่มต่างๆนะครับ ฟังก์ชันในปุ่มนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็ สามารถเปลี่ยนเป็น left click right click scroll click นะครับ IE forward backward ก็คือปุ่มด้านข้างครับ forward backward นะครับผม CPI switch ก็คือ DPI นั่นเองนะครับ double click ก็พอกดตัวนี้นะครับ จะเป็นการทำให้ปุ่มนั้นที่เราเซตนะครับ ก็กดทีเดียวแล้วออก double click นะครับผม Fire key single key นะครับ หรือว่าจะปิดปุ่มไปเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็มีส่วนของฟังก์ชันมัลติมีเดียนะครับ เราสามารถ setting ฟังก์ชันมัลติมีเดียเข้าไปในปุ่มที่เราต้องการจะเซตได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือ assign macro นะครับ ก็เรามาตั้งค่า macro ในฟังก์ชันนี้นะครับผม หน้านี้นะครับก็จะมีตรงนี้เป็นปุ่ม Reset นะครับผม ก็ เอาไว้เวลา ถ้าเกิด เมาส์มีปัญหาหรือเมาส์รวนเนี่ย ก็สามารถกดปุ่ม Reset ให้คืนค่าโรงงานได้นะครับ มีโปรไฟล์ทั้งหมด 5 โปรไฟล์นะครับ หน้าของ Main Control ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปดูในส่วนของ Advanced Setting นะครับ Advanced Setting เนี่ย ก็คือส่วนของการตั้งค่าเมาส์พื้นฐานนะครับของ Windows ในหน้า Windows ก็มีให้ตั้งค่านะครับ เขายกเข้ามาอยู่ในโปรแกรมนะครับผม ในส่วนของ Double Click Speed นะครับ หรือว่า Fire Key นะครับผม ส่วนนี้ มีให้ตั้งค่าในปุ่ม ในฟังก์ชันของ Windows นะครับ ในส่วนของ Polling Rate ก็ เป็นเหมือนเมาส์ตัวอื่นทั่วไปนะครับ จะมี 125 Hz 250 Hz นะครับ 500 Hz แล้วก็ 1000 Hz นะครับ CPI Switch ก็เป็นค่า DPI นะครับ เราไม่สามารถตั้งค่า DPI แบบละเอียดได้นะครับ ก็ หน้ากล่องเนี่ยเขาจะเขียนว่า 1,000 2,000 3,000 แล้วก็ 4,000 DPI นะครับผม ตัวโปรแกรมกับเมาส์ ค่า DPI ไม่ตรงกันนะครับ แต่ว่า เรา ยึดค่า DPI ของหน้ากล่องนะครับ ก็คือ 1,000 2,000 3,000 แล้วก็ 4,000 DPI นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ามาโครกันนะครับ ครับ ในส่วนของการตั้งค่ามาโครนะครับ ก็ไม่ค่อยต่างกับเมาส์มาโครทั่วไปนะครับ ก็คือถ้าเราจะเซตมาโครไปที่ left click นะครับ ก็คือปุ่มที่ 1ถ้าเราเซตจริงๆเนี่ยมันจะเซตไม่ได้นะครับ ก็เวลาเราเลือกเนี่ยปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาว่า จะต้องให้ปุ่มอื่นเนี่ยเป็นปุ่มคลิกก่อนนะครับ ครับผม เราก็ไปเปลี่ยนปุ่มอื่น ในที่นี้ผมจะเปลี่ยน scroll click ก็คือปุ่มตรงกลางนะครับ ให้เป็น left click ก่อน ครับแล้วก็เซต มาโครไว้ที่ปุ่มที่ 1 นะครับ ก็คือปุ่มคลิกซ้ายเดิม ครับผม ไปที่ฟังก์ชัน assign macro นะครับ แล้วก็ macro manager นะครับผม มันจะมีหน้าต่างของ macro manager นะครับขึ้นมา ครับผม ขั้นแรกนะครับก็คือกด new ก่อน ครับ เพื่อจะสร้างชื่อของ macro ในที่นี้ ผมจะสร้างเป็น shotgun นะครับ ครับ ต่อไป เมาส์ตัวนี้นะครับ ไม่สามารถมีอีเวนต์มันไม่มีอีเวนต์เมาส์นะครับผม เพราะฉะนั้น เราต้องไปเปลี่ยน ปุ่มยิงนะครับ ของ shotgun เนี่ย ของเกมนะครับ ให้ เปลี่ยนจากคลิกซ้ายให้เป็นปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับ บนคีย์บอร์ด ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนเป็น P นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็กด Start Record นะครับ แล้วผมก็กด P เข้าไป ครับผม แล้วก็ตามด้วย 3 1 บนแถบแป้นพิมพ์นะครับ ไม่ใช่numpad นะครับผม จากนั้นกด Stop นะครับ ครับเราจะเห็นว่า มันจะไม่มี delay time ขึ้นมานะครับ จะมีแต่ปุ่มกดล้วนๆเลย นะครับผม วิธีการก็คือ คลิกที่ P ในที่นี้คือ P นะครับ คลิกขวา ครับผม แล้วก็ insert delay เข้าไปนะครับ ผมจะทำการ insert delay เข้าไปให้หมดก่อนนะครับ ก็ คลิกที่เลข 3 ลงนะครับ คลิกขวาเหมือนกัน แล้วก็ insert delay เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ แบบนี้ ครับ ทีนี้เรา insert delay เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีค่า delay time ออกมานะครับ แต่ว่ายังเป็น 1 ms อยู่ ครับ ต่อไปเราจะเซตค่า delay time นะครับผม ก็เราจะเปลี่ยนค่า delay time จาก 1 ms เนี่ยให้เป็น 30 ms นะครับ ก็ edit delay นะครับ คลิกขวาแล้วก็ edit delay นะครับผม แล้วก็ พิมพ์ 30 เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น ในที่นี้ก็คือ 30 millisec นะครับ ก็เราก็แก้ ให้เป็น 30 millisec ทั้งหมดนะครับ ต้องมีคำว่า ms ตามหลังด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีคำว่า ms ตามหลังให้คลิกขวาแล้วก็ delete ทิ้งไปนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยน แล้วค่อย insert delay เข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ edit delay นะครับ แล้วก็ใส่คำว่า 30 เข้าไป ครับผม พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กด โอเคนะครับ ต่อไป เราจะมาตั้งค่าปุ่ม มาโครนะครับเข้าไป ก็คือในที่นี้เราจะเซตคลิกซ้ายให้เป็นมาโครนะครับ ก็ ไปที่เดิมนะครับ คลิกซ้าย แล้วก็ assign macro ทีนี้มันจะมีชื่อ มาโครที่เราตั้งนะครับ เมื่อกี้นี้ก็คือ shotgun เราก็เลือก shotgun เข้าไปครับผม แล้วก็กด apply ครับผม พอกด apply แล้วเนี่ย ปุ่มคลิกซ้ายของเรานะครับ ก็คือเป็น left click ก็คือปุ่มตรงกลางนะครับ ก็คือเลข 3 นั่นเอง เราต้องย้ายไปกดโอเคที่ ปุ่มเลข 3 ก็คือปุ่มตรงกลางนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ผมจะ test ในโปรแกรม Text นะครับผม อันนี้ผมคลิกซ้าย นะครับ คลิกซ้ายปุ๊บออก P31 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 ก็คือเราต้องไปเปลี่ยน ปุ่มคลิกซ้ายในเกมนะครับ ให้เป็น P ด้วย ครับผม เพราะว่าตัวมาโครของเมาส์ตัวนี้เนี่ย ไม่มี Event Mouse นะครับ เราจะต้องไปทำการเปลี่ยนปุ่มยิงเนี่ยให้เป็นปุ่ม P หรือว่าปุ่มอื่นๆที่น้องคิดว่าน้องถนัดนะครับ ครับผม ขั้นตอนการเซตมาโครก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า OKER G105 นะครับ เป็นเมาส์มาโครที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับผม ราคาเรื่องราคาก็ ผมคิดว่าไม่แพงนะครับ ถือว่าเป็นเมาส์มาโครที่ ราคาเอื้อมถึงนะครับผม ท่านใดที่สนใจเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ KGG IT Gaming Gear นะครับ หรือว่า ทางเว็บไซต์ www.kgg.co.th นะครับผม หรือทางช่องทางอื่นๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับ KGG รีวิวนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ